สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดียามตอนแลงเนาะครับ นี่นะครับพี่รุธนะครับพามาเบิงหมูป่านะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ตั้งชื่อว่าอีปาลีน่านะครับโอ้มันคือเหมือนอีนี่ตัวเป็นแม่นะครับกำลังตั้งท้องได้2 เดือนกว่านะครับ นี่ชื่อปาลีน่านะครับ แต่ว่าอันนี้ชื่อว่าปักพิละนะครับ นี่ครับมื้อนี้เลยบ่ให้กินอันผักอันอื่นได้กินผักบุ้งแล้วล่ะพี่น้อง กินผักบุ้งแล้วนี่นะครับวันนี้ผักชนิดนี้นะครับ เอามาลองให้กินเบิ่งกินดีครับนะครับ ปกติจะให้อาหารพร้อมได้พี่น้องนี่ครับ ต้นสมไทยพี่น้อง มันเป็นเมือกแต่ว่ากินดีครับเพิ่นกินดีครับถ้ากินผักกระถินกระเฉดนะครับ หรือว่าต้นกล้วยนะครับเพิ่นจะคายออกไหมพี่น้องเพิ่นยำยำกินแต่น้ำเพิ่นก็คายออก แต่ว่าอันนี้คือเพิ่นกินหมดเลยผักอ้อมแซ่บจังซี่พี่น้องกินดีคือกินกินกินเกือบซุแนวแล้วแต่ว่าผมเอาผักตบมาให้นี่คือบ่กินเด้พี่น้องมันหึ่นที่ใดบุบ่กินนะครับเลยเอาอันนี้มาให้ตอนนี้เพิ่นก็ท้องได้2 เดือนกว่าแล้วนะครับ อันนี้เป็นลูกเกิงนะครับ พี่น้อง แม่เพิ่นน่าจะเป็นกี้หรือว่าเป็นกี้แหละประมาณ60%แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเลือดปลาสูงอยู่ตัวผู้ตัวนี้นะครับประมาณ70-80%เป็นปลานี่เพิ่นมีลูกเพิ่นเลยอ้วนจักหน่อยเพราะให้เพิ่นกินหลายต้มข้าวให้กินนะครับเพิ่นนี่พี่น้องเพราะว่าแม่เราขายของสิเนาะยามมันบ่หมดเช่นก๋วยจั๊บต้มเส้นนะครับ ก็เอามาให้กินก๋วยจั๊บต้มเส้นแล้วก็น้ำหมักไก่นะครับ พวกมันไก่สิเฮามันเค็มแม่นบ่ล่ะให้หมากินก็กินบ่หมดเนาะเฮาก็เอาเศษข้าวเศษหยังที่เหลือเศษอาหารที่เหลือ ใส่กับน้ำหมักมาให้กินนะพี่น้องกินดีกินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหมูป่านี่เป็นเข้าใจว่าจะเหม็นบ่เหม็นได้พี่น้องคือเพิ่นก็ขี้เป็นหม่องนะครับขับถ่ายเป็นหม่องนะนี่กินง่ายอยู่ง่ายแต่จะมักดุดจักหน่อยเดี๋ยวจะเอาแกบมาใส่มันก็กินไปพี่น้องต้องใส่จะกินน้ำเดี๋ยวสิเอาน้ำมากินพี่ปอตักน้ำให้เพิ่นกินแน่ทั้งน้ำไม่ใส่ให้นี่จ้ะโอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวที่ท้ายอัปเดตให้เบิ่งใหม่เนาะเดี๋ยวให้เพิ่นกินก่อนเนาะครับเนาะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ